สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับ
バトルするポケモンを選んでね。
OverBoot ครับ และในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นจูไคครับ ตามที่ได้บอกเอาไว้ในครั้งก่อนนะครับ มาในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นจูไคกัน แต่ว่าก่อนที่จะเล่นจูไคนะครับ รู้สึกว่าโนไม้นะครับเขาจะเล่นตัวที่ จะเป็นตัวที่แบบว่า น้องใหม่เลยครับสำหรับตัวของเขานะครับ นั่นก็คือ โคมไฟชินุรัวนั่นเองนะครับ ก็จะเอาจูไคครับมาปะทะกับ ชินุรัวครับ รู้สึกว่าเขาจะมั่นใจมากครับในฝีมือของชินุรัวครับ เพราะว่าเขา up ขึ้นมาแล้ว มาลุยกัน เซต support นะครับที่เราจะใช้นะครับที่ไว้สู้นะครับก็คือเกโคชิระแล้วก็อีวูครับถามว่าทำไมถึงเลือกเซตนี้นะฮะเพราะว่าบางทีนะครับเราอาจจะ
今回のサポートセットを選んでね。頑張ってアドバイスするよ。
เข้าไม่ถึงตัวเขาก็ได้ โอเคครับมาดูกันเลยครับสำหรับรอบนี้ครับ เขามั่นใจมากนะครับว่าชินโดของเขานั้นเก่งขึ้นเยอะมาก เพราะในครั้งก่อนนะครับเราค่อนข้างจะไม่ค่อยเกรงกลัวเท่าไหร่ แต่สำหรับรอบนี้นะครับน่าจะมี combo อะไรมากขึ้นครับสำหรับโนไม้ มา จูใครของเราน่าจะสู้ได้หรือเปล่าครับมาชมกัน โอเคงั้นเราจะเลือกเกโคกาชิระนะฮะ
さあ、バトルが始まるよ。張り切っていこう。
เอางั้นเอาลองอีวูก่อนแล้วกันผมไม่มั่นใจนะฮะ งั้นเราจะลองประมาทดูสักรอบหนึ่งมา
高い相手だね。
โอ้โหยิงวิวเว็บมานี่แน่ลิเบสส่งเข้าไปมาเลยนี่ว่าจะโดน
頑張っていこう。
anti-air ข้างบนครับ อะไรอะไรนี่เคาน์เตอร์เข้าไปกันได้นะฮะเอาควงอะไรนี่ลิเบต เคาน์เตอร์หลุดเลยครับเนี่ยจับแล้วนี่ toxic ลด defense หลังมือเข้าไปรีเบตรีเบตทีนึงอะไรควงอะไรเคาน์เตอร์ไม่โดนโดนอีกด้านหนึ่งครับ
サポートを呼べるよ。
นี่นะแดกเข้าไปจับเลย
亡命ゲージはまだ半分か。
มาลงมาต่อ Bullet Seed โอ้โห Bullet Seed เสร็จพอดีแล้วโดน beam เข้ามา อะไร เคาน์เตอร์จะกระแดกเข้าไปหน่อยครับไม่ได้ครับโดน beam ทะลุแตกออกมาเลยรีเบตโอ้ไม่ถึงครับวิวเว็บโอ้โหโดนวิวเว็บครับลด attack ไปอีวิวเพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดไม่ทันครับโอ้โหโดน beam ซ้ำอีกทีหนึ่งครับโอ้ เขามีระยะห่างครับแล้วเขาก็เฮกต่อครับแรงมากเพราะว่าโดนลด debuff ด้วยตะกี้วิววิปมาอะไร โดนวิววิปซ้อนวิววิปครับไม่นึกว่าจะทำอย่างนี้ผมคิดว่าเขาจะวิววิปปุ๊บแล้วเขาก็จะเฮกครับ
手強い相手だね。
จะทำให้ตัวเรานั้นนะครับอยู่กับที่
次はサポートを変え。
แต่ว่าผมตัดสินใจได้พลาดมาก
バトルは楽しむことが大事。
มาเอาใหม่ บีมอะไรไม่โดนอะไรนี่ขวนเข้าไป นี่ไม่ชาร์จตีไม่ชาร์จตีนี่สไลด์เข้าไปครับโอ้จะหลังมือไม่ได้ครับโดน overheat
攻めるなら今だね。
โอ้เต็มเต็มเลยครับนี้อะไรยังไงต่อวิววิปเหรอฮะ วิววิแบบชาร์จด้วยครับ ปล่อยแบบระยะไกล เดี๋ยว นี่เนี่ยงัดขึ้นไม่ไปแล้วจับอะไรนี่ขวดลงมาด้วย Leaf Blade เคาน์เตอร์สุกไปนี่หลังมือไม่ได้โดน anti-air ครับหลังมือ โดนคุยออกมาโอ้โหแล้วตามด้วย beam ซ้ำข้างบนอีกอะไรเฮกอย่าเพิ่ง นี่นะแตกไปแตกไปหลังมือ Leaf Blade แล้วก็ ขวดลงมาด้วย Leaf Blade แล้วก็ Toxic ไม่ได้โดน Overheat โอ้ถูกจังหวะมากแล้วเขาก็ใช้เอฟี่ครับลบ debuff ออกด้วย แล้วก็เพิ่มเลือดอีกนะครับเราใช้อีวุยครับ ไปเมกาจูไค
時間が経過したよ。
มาอะไร ลงมานั่นแหละจังหวะนี้เลยนี่ Forest Flash ครับ ได้แน่นอนเป็นแบบคลิด้วยนี่เอาไปเลย น่าจะตายนะ น่าจะตายนะ โอ้ไม่ตายครับเหลือ5นี่เข้าไปซิจิเบิร์สสิใช่ไหมนั่นไงจริงๆด้วย ยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดี Leaf Blade อ้าวเรียบร้อยครับปล่อยพอดีโอเคครับ1เท่าแล้ว
次で勝負が決まるよ。
มาดูกันต่อในรอบที่3ครับ Final Round ครับ มาในโคคาจิระผมไม่ได้ใช้แล้วล่ะนี่นะเดี๋ยวยังไงนี่แน่โคนด้วย Leaf Blade ลงมายังไงต่อ Bullet Seed อะไรเคาน์เตอร์สุกไปหลังมือแซ่หลังมือไม่ได้ วาง Resist เอาดิ ยังไง นี่แหละ Bullet Seed เข้าไปหลังโอ้ Toxic ไม่ทันโอ้โหโดน anti-air ข้างบนครับไม่ให้ข้างบนเลย โอ้โหโดนวิววิลด attack ครับเทคไม่โดนนี่แน่ก้านคอไปจะ Overheat เหรอมาอีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มแรงโจมตีโอ้เขาใช้แบ็กกี้ครับสนามครับโดนพามาก่อนโอ้โหแล้วก็ตามด้วย beam ซ้ำอีกทีหนึ่ง
半分か。
เดี๋ยว วิววิอะไรนี่หรอโอ้โหโดนติด anti-air ครับมันจะเข้าไงวะเนี่ย เดี๋ยว มาเคาน์เตอร์ ยังไง Leaf Blade โอ้โหโดนหมุนรอบตัวโอ้โหแล้วตามด้วย anti-air อีกโอ้แรงมาก จะเคาน์เตอร์ก็โดนจับครับ เอ้ยยังครับยังอยู่ยังอยู่โอ้โหลงมาโดนเฮกพอดีเลยโอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ชนะรัวครับ รู้สึกว่ามันสู้ลำบากมากกว่าที่เคยเจอมานะ รู้สึกว่าเขาจะพยายามดันตัวผมออกหรือว่า เขาจะพยายามทำให้ผมนั้นติด debuff ครับแล้วก็จะ Hex ให้ได้ มันจะมีอยู่หลายท่ามากท่า anti-air นี่รู้สึกจะเป็นปัญหาที่สุดเลย ทำไมน่ะเหรอเพราะผมจะกระโดดไงถ้าเกิดผมอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะ Hex แล้วเขาก็จะ beam ใส่แล้วเขาก็จะ Will-Wisp ใส่ ผมจึงต้องเลือกครับเลือกที่จะ กระโดดข้ามไปถ้าเกิดผมไม่กระโดดข้ามเนี่ย ผมจะเคาน์เตอร์กันก็ได้แต่ว่าท่า Will-Wisp แล้วก็ท่า beam ของเขาเนี่ยมันจะทะลุเคาน์เตอร์หมดเลย ตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นจุดอ่อนมากครับมันดูถ้าพูดแบบ ยังไงดีอะ แบบเชิงแบบเด็กๆหน่อยก็คือแม่งขี้โกงอะ แต่คือเราเล่นไม่เก่งแล้วก็โชว์ได้ไม่มากแต่ว่าโนไม้เล่นจนเก่งอ่ะ มาต่อที่รอบที่2ครับมาบีไม่โดนวางพิษ ไปไม่โดนนี่ตีเข้าไปจับเลยนี่ต่อเลยทีบ ยันเข้าไป วางรีซีดโอ้โหติดไอที่แอร์อีก ยังไงนี่รีเบรกเข้าไปแล้วก็รีเบรกอีกทีนึง นี่ toxic ไม่ทัน อะไรโอ้โหจะเคาน์เตอร์ครับโดน overheat เต็มๆครับเคาน์เตอร์แตกเลยวิวมาไม่ถึง ไม่ถึงเว้ยไม่ถึง มาเอาบีมาฮะเอาทีมไรนี่ตีเข้าไปชาร์จแตกเลยเคาน์เตอร์แตก แล้วก็กิกะเดนเอฟี่อะไรฮะ วางรีซีดบูเลตซีดมาเคาน์เตอร์ไม่โดน ยังไง
だいぶ時間が経過したよ。
จะไปไหนจะไปไหนนี่โอ้โหโดนควงครับ นี่ toxic ไม่โดน ควงอีกแล้วฮะงัดขึ้นเหลือ17แล้วเหลือทำไม อะไร กันได้รีเบทโอ้โหไอ้ติด defense โอ้โหแดงเข้าไปก็โดนเฮกอีก แรงมากครับโอ้โหเหลือ35เฮ้ยเมื่อกี้เราเลือดเหลือ200ไม่ใช่เหรอ เราใช้อีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีเหลือ18วิโอ้โหโดน beam เรียบร้อยครับ มันเข้าลำบากมากเลยอะ พอโดนลบ debuff เนี่ยมันต้องระวัง Hex มากเลยครับเพราะว่า Hex มันทำให้โดนแรงขึ้นครับถ้าเกิดเราโดนลบ debuff ออก
楽しむことが大事だよ。
ปล่อยใบไม้ไปวิวอะไรนี่ยิงไปเลยใบไม้ ไม่ถึง beam อะไรไม่โดน Leaf Blade สวนเข้าไป มาเกโกชิระยิงน้ำโอ้ไม่ได้ก็โดน Hex Hex แบบไม่ค่อยแรงครับเพราะว่ายังไม่มี debuff อะไรการคอไม่ถึง อีกทีนึงไหมล่ะฮะนี่ cancel จับเลย อ่ะ น่าจะสู้ได้เลยนะวาง Bullet Seed beam อะไรหลบได้นี่แน่ Leaf Blade เข้าไปเลย วาง Resist อะไรที่ เดี๋ยว ลำบากเหลือเกินลำบากโอ้โหจะเข้าไงวะเนี่ย นี่เนี่ย toxic โอ้ไม่ได้ครับโดนสนาวของแบ็กกี้ วิววิฟอีกลด attack ครับมีลดนี่อีกนะของสนาวทำให้ไม่ติด cri อะไรเคาน์เตอร์ไม่โดน มาเลยเกโคจิระยิงน้ำไปโอ้ติด Hex อีก นี่โดนแรงกว่าเดิมครับโอ้เรียบร้อยครับ ผมว่า debuff อันเดียวมันก็แรงนะอันนี้โดนแบบ2อันเลยครับ โอ้สำหรับรอบนี้นะเราก็แพ้ครับโอ้แพ้ไวมากครับต้องแก้มือต้องแก้มือ สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะเล่นตัวที่ถนัดกันบ้างนะฮะหวังว่าน่าจะสู้โนไมได้บ้างแหละ โอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ